AXON Raptor X T รุ่นนี้พี่ใช้แล้วมั่นใจ เก็บหลักฐานได้ทั้งคันสำหรับใครที่เห็นคลิปพี่ แล้วสั่งกับคลิปนี้แถมฟรี memory ไปเลย กลางวันชัด กลางคืนโคตรสว่าง Full เอช ดี เห็นทะเบียนรถชัดเป๊ะ เดินทางไกล ใครยืมรถไปไหนก็ไม่ต้องกังวลไฮไลท์คือมี Wi-Fi ดูในมือถือได้ทันที มีแอปฟรีโหลดคลิปได้เลย ไม่ต้องถอดเมม ไม่ต้องต่อคอม ราคาดี ใช้ง่าย ถูกใจพี่มาก ไม่ว่ารถเก๋งรถกระบะหรือ เอส ยู วี สายกล้องหลังเขายาวโคตร หกจุดเก้า เมตร รถยาวแค่ไหนก็ถึงหมด ของในกล่องเขาให้มาพร้อมติดตั้งครบเลย ในกล่องอ่ะไม่ต้องซื้อเพิ่ม ปกติแค่กล้องหลัง ห้าหกร้อยเลยนะเนี่ย ถูกใจที่สุดก็นี่เลย ติดตั้งเองไม่ต้องจ้างช่างไม่เสียเงินสักบาท ใส่เมม ติดกระจกหน้า เสียบสายจุดบุหรี่ ต่อกล้องหลัง แค่นี้ก็เสร็จแล้ว พร้อมลุย กล้องหลังกันน้ำกันฝนกันฝุ่น ติดนอกตัวรถได้เลย ไม่ต้องห่วง ใครจอดตากแดดบ่อยๆนะครับ ต้องเอาเลยตัวนี้เพราะว่าเขาทนความร้อนได้ถึง ห้าสิบ องศา มี Parking Mode เขาเฝ้าให้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มี G Sensor ด้วย ชนปุ๊บ ล็อกคลิปให้ทันที Loop Recording ลบไฟล์เก่าอัตโนมัติ ไม่ต้องมานั่งเคลียร์เอง เขามีนี่ด้วยนะ ดูแลหลังการขาย ติดต่อง่ายมาก เขารับประกันให้ถึง ยี่สิบห้า เดือนเต็ม มีแอดมินแล้วก็ call center คอยดูแลตลอดการใช้งาน เรื่องบริการหายห่วงได้เลย AXON Raptor X T แถมฟรี memory ไปเลย รีบเลยนะด่วนๆ